Hotline Thailand.
สายตรวจสุขภาพ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ช่วงนี้ไปชมกิจกรรมเสวนาเรื่อง เวทีถอดบทเรียน สร้างสุขคนรัฐสภา คนต้นแบบ และทิศทางการพัฒนาองค์กรสุขภาวะของรัฐสภา โดยได้รับเกียรติจากนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมร่วมเสวนา ซึ่งมีนางสาวรุ่งนภาขันธิโชติ ผู้อำนวยการสำนักบริหารทางการแพทย์ประจำรัฐสภา และบุคลากรในวงงานรัฐสภา เข้าร่วมกิจกรรม เสวนาเวทีถอดบทเรียนสร้างสุขคนรัฐสภา คนต้นแบบ โดยเป็นโครงการพัฒนาองค์กรสุขภาวะต้นแบบ การสร้างเสริมสุขภาพบุคลากร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงาน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง ด้านสุขภาพ และพัฒนาระบบเฝ้าระวังติดตามพฤติกรรมด้านสุขภาพ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพองค์กร สู่การเป็นองค์แห่งความสุข
สิ่งที่สำคัญเลยนะฮะยังมีบุคลากรบางส่วนนะครับ ซึ่งมีภารกิจงานเนี่ยที่ยุ่งมากนะครับ และไม่มีโอกาสที่ได้เข้ามาในการดำเนินชีวิต ที่จะต้องดูแลชีวิตหรือว่าเรียนรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับผมอยากว่าให้เขาแบ่งแยกเวลานิดนึงนะฮะอยากให้ทางบุคลากรเนี่ยแบ่งเวลานิดนึง ถ้ามีเวลานะฮะทางสำนักบริการทางการแพทย์จัดกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ขอให้มาร่วมนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวเองได้รู้ว่าคุณภาพชีวิตของตัวเองดียังไงนะฮะก็ฝากไว้ว่าชีวิตเรามันขึ้นที่อยู่ที่สุขภาพ การงานจะเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยฮะสุขภาพเราต้องสมบูรณ์
ต่อด้วยกิจกรรมเสวนาเรื่องทิศทางการพัฒนาองค์กรสุขภาวะของรัฐสภา โดยได้รับเกียรติจากนายสาธิตประเสริฐศักดิ์ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเสวนา พร้อมด้วยดร.ศิริเชษฐ์ สังขมาน อาจารย์ประจำสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.อธิวัฒน์ เจียวิวัฒน์กุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล และนางสาวชัชนารัตน์ จันทนะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ทั้งนี้เพื่อถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ให้กับบุคลากร นำไปพัฒนาตนเอง และพัฒนาองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแผนเพื่อสร้างความผาสุกของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสุขภาวะของคนในองค์กรนะคะ ถ้าสสมีบทบาทสำคัญเนี่ยยินดีมากถ้าจะช่วยสนับสนุนเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากรนะคะ เพื่อให้มีสุขภาวะเกิดขึ้น เนื่องจากคนเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญนะคะ เป็นตัวหมุนในองค์กร ดังนั้นถ้าคนมีสุขภาวะที่ดีรวมไปถึง ครอบครัวแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อม องค์กรก็จะเป็นองค์กรสุขภาวะ แล้วก็จะเกิดผลประโยชน์ตามมาขององค์กรค่ะ
ก็อยากจะฝากให้คนที่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่มันสัมผัสกับความเครียดนะครับเรื่องของการที่ดูแลเรื่องของการทำงานให้ออกมาดีในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยก็ให้อยากให้ดูแลตัวเองทั้งร่างกายจิตใจนะครับแล้วยึดหลักนะครับความสุข8ประการของทางสสไว้ก็จะดีนะครับก็มีทั้งดูแลร่างกายจิตใจนะครับเรื่องของดูแลเรื่องของการพักผ่อนนะครับเรื่องพัฒนาตนเองเรื่องครอบครัวการเงินแล้วก็สังคมให้ดีนะครับผมคิดว่าถ้าเอา8เรื่องนี้เข้าไปใช้เนี่ยก็สามารถจัดการบริหารตัวเองนะครับแล้วนำพาองค์กรไปสู่เป้าประสงค์ที่ต้องการได้นะครับก็จะได้ประโยชน์สุขทั้งตัวเองนะครับทั้งที่ทำงานแล้วก็ประเทศชาติสามารถขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานได้อย่างดีครับ
Hotline Thailand.